สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ อ่าส่วนพี่น้องมาเบิ่งอ้อยนะครับ หลังจากที่ ปลูกอ้อยไปแล้วนะครับ นี่พี่น้องครับปลูกอ้อยไป อ่าผ่านไป สองเดือนกว่าๆครับอ้อยอ้อยที่ปลูกใหม่นี่สองเดือนกว่าๆครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่าเราปลูกอ้อยไปก็สองเดือนกว่าๆครับพี่น้องเบิ่งอ้อย อ้อยผมปลูกเสร็จแล้วนะครับ ผมปลูกน้ำราดแล้วก็ให้น้ำหยดครับว่าเบิ่งอ้อยงามงามขนาดใดนะครับนี่คืออ้อย นี่นี่นั่งนะครับนี่นั่งลงก็สูงเกือบ เกือบจะท่วมหัวก็สูงอยู่ประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร บางที่ก็หนึ่งเมตรได้นะครับนี่เบิ่งอ้อยพี่น้อง อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามครับพันธุ์ขอนแก่นสาม โอ้ปลูกใหม่ห้าไร่ พื้นที่ตรงนี้ครับที่ผมเคยปลูกไปผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับ ปลูกอ้อยไปห้าไร่ ดูความงามของก็สองเดือนกว่าครับอ้อยตัวนี้ เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเพราะว่าอ้อยผมให้ระบบโซลาร์เซลล์ นั่นคือบาดาลโซลาร์เซลล์ที่สูบใส่อ้อยนะครับสูบน้ำใส่อ้อยพาท่านมาชมอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสาม ว่าจะใช้ได้หรือไม่ว่าจะงามหรือไม่ครับให้ท่านได้ดู อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามครับตอนนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้าไปแต่ตอน ตอนอ้อยเล็กๆเนาะตอนนี้ก็หญ้าไม่มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พาท่านมาชมอ้อย พี่น้องที่อยากจะได้พันธุ์อ้อยขอนแก่นสามครับ คือผมปลูกเอาไว้แล้วล่ะนะครับปีนี้ปีหน้าก็ ถ้าใครอยากจะได้พันธุ์ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ก็ขายราคาตามท้องตลาดแหละครับนี่ อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามสวยงามครับ อ้อยใหม่นะครับพื้นที่ผมตรงนี้ยี่สิบไร่นะครับที่ปลูกอ้อย หรือหรือต่อปลูกใหม่ห้าไร่ครึ่งนะครับ แต่แล้วก็วันนี้ให้ท่านไปดูอีกหนึ่งแปลงก็คืออ้อยต่อ อ้อยต่อที่ที่ผมตัดไปแล้วนะครับอ้อยต่อ ตอนนี้ต่อปีปีที่ห้านะครับต่อที่ห้า พอพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เอาน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสูบใส่ สูบใส่อ้อยไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้ให้รถฝังปุ๋ยมาฝังปุ๋ยให้ครับ นี่ คือต้องฝังปุ๋ย ฝังปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะ ทำการฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้า ตอนนี้ก็คือพาท่านมาดูในการทำอ้อยแบบ แบบ ใหม่ๆแบบนวัตกรรมใหม่ก็คือเราอาจจะ เอาเอาเอาแรงกายไปสู้อาจจะไม่ไหวเนาะนะครับก็เลยต้อง วิธีการฝังปุ๋ยเนาะรถฝังปุ๋ย กลับไปนะครับนี่อ้อยตอนะครับตอที่ห้านะครับนี่ เราเอาน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ใส่ มันก็จะ แตกกอดีก็จะเขียวขึ้น นี่คือ รถฝังปุ๋ยที่ฝังปุ๋ยให้นะครับ ท่านใดที่อยากจะฝังปุ๋ยก็ติดต่อมาได้ครับทีมงานของเรา ฝังปุ๋ยอ้อยกบ หรือว่า ฝังปุ๋ยเข้าไปมันก็จะพรวนดิน มันก็จะพรวนดินตัดราก รากอ้อยนะครับ ตัดรากให้มันแตก มันก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่แล้วก็จะกินปุ๋ย ฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะได้ได้กินปุ๋ยเลยนะครับ นี่คือ ทีมงานได้ฝังปุ๋ยให้ โน่นนะครับ พาท่านไปดูนะครับรีวิวดู นี่ครับทีมงานของเราครับที่ฝังปุ๋ยรถฝังปุ๋ยอยู่ตอนนี้ปุ๋ยน่าจะหมดไปรอบแล้วละสองกระสอบก็น่าจะเตรียมที่จะมาใส่ปุ๋ยใหม่ นะครับท่านใดที่ชมคลิปอยู่นะครับช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พาท่านมาชมแปลงอ้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ